สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแต้มพารวยเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวแต้มก็ได้มาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อสาลีเนาะครับเนาะพ่อสาลีฝันแม่นครับ ถืกมาแล้วหลายงวดเนาะครับเนาะสำหรับพ่อสาลีครับมางวดนี้พ่อสาลีฝันดีอีกแล้วครับ ผีอ้ายที่ผูกคอตายมาบอก เอาเงินมาให้ครับท่านผู้ชม ส่วนตัวเลข หรือว่าเรื่องราวความฝันของพ่อสาลีเนาะครับเนาะสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟัง จากปากพ่อสาลีพร้อมๆกันเนาะครับเนาะก่อนสิไปครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มพารวยเด้อครับเด้อไปติดตามรับชมรับฟังจากพ่อสาลีพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับพ่อสาลีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อสาลี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตาม
สวัสดีค่
สวัสดีครับพ่อสาลีสวัสดี
ต่อพ่อสาลี
ะ
ครับ
น้องอุ้มอิมสวัสดีครับสวัสดีจ้าก่อนเร็ว
สวัสดีจ้าไว้
จ้าก่อน
สวัสดีจ้า
น้องอุ้มอิมนานโอ้
เออ
อืม
เก่งหลายครับพี่น้อง FC เนาะบอกเลขแม่น FC ก็บอกให้มาติดตามอยู่นะครับเนาะแต่เอาเลขกับคุณตาไปซะก่อนครับกับคุณพ่อสาลีฝันแม่นประจำงวดวันที่16กันยายนครับพศ2568แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเว้าสู่ FC ฟังนะครับพ่อสาลี
โย่เว้ามันก็ผันมันก็ส่งๆสิบ่แม่นเลขหั้นคือสิแม่นเลข
เอ้อแนวไหนล่ะครับบาดนี้
ผันนั่นผันว่าอ้ายเพิ่นเอาเงินมาให้
อ้าย
เอออ้ายผู้เพิ่นผูกคอตายนั่นล่ะ
โอ้ยผูกคอตายบ่ครับ
เอออ้ายใหญ่ผู้พี่
โอ้ ครับ
เพิ่นเอาเงินมาให้เพิ่นว่าคันเว้าหมู่เฮาว่า105เพิ่นว่าอันเพิ่นว่า105เพิ่นว่า
ผู้พี่ 105
เออเพิ่นว่าให้105ให้105บาทเพิ่นว่า
ให้105 บาท
เออ105บาท
ครับเงินนี่
เงินเพิ่นให้105บาทพ่อใหญ่ก็เลยว่าห้วยเอามาเฮ็ดหยังเงิน105บาทเอามาสิพอเป็นหยังเงิน5บาท
ครับ
ก็พ่อใหญ่ว่าห้วยเอาไปเพิ่นว่าเฮามีให้ตัวส่ำนี้ละเพิ่นว่า
โอ้ครับ
บาดนี้ก็เลยพ่อใหญ่ก็เลยว่าเอาก็เอาก็คือจังเพิ่นพาเพิ่นไปนาเพิ่นพาไปนาว่าสิพาออกไปนาอีกเพิ่นว่า
ครับ
ไปนานั่นใกล้สิฮอดนาเพิ่นพาหยุดหยุดว่าสิฮอดแล้วล่ะนานี่เพิ่นว่า
ครับ
บาดก็เลยมันมีแต่ป่าบักเขือเนาะ
ปลาบักเขือ
เออป่าบักเขือสุกเหลืองๆอยู่ในนานั่นล่ะแนมไปแนมไปเพิ่นว่า
ครับ
แนมไปในโพนนาเฮานั่นล่ะเพิ่นว่าใกล้จะฮอดแล้วนั่นเพิ่นว่าเฮาพาตัวจอดอยู่นี่ล่ะมีแต่บักเขือเป็นเหลืองๆบักเขือสุก
มะเขือสุก
เออ
ครับ
มาแล้วพ่อใหญ่ก็เลยพานอนอยู่เรือนนอกพู้น หมาผัก คนไปเฮือนโอ้คนเข้าไปบริเวณเฮือนน่ะหมาพะเห่าบาด หมาเห่า เข้าในหูวอกวอกวอก
ครับ
หมาเห่าก็เลยตื่นตาหูขึ้น
ครับ
เมื่อคือห้วยคนเข้ามานี่ดีตัวนี่ว่าคนคือสิแม่น เขาไปหยังบ่ฮู้เขาล่ะ
ครับ
เอาแวะก็ไปเฮือนก็เลย
แวะเข้าไปบ้านสวนพ่อใหญ่เนาะ
เออ เออบ้านหลังนอก
ครับ
ก็เลยหูเมื่อขึ้นมาคิดว่ามันเกี่ยวกับหยังเนาะแนวนี้ เกี่ยวกับเลขบ่หรือเกี่ยวกับ ความฝันหรือเท่านั้นเอาเงินมาให้บ่ก็หาคำหาในถุงในไทยก็บ่มีแล้วบาดนี้
ครับ
ฝันว่าได้เท่านั้นเพิ่นให้105บาท
105 บาท
เออ
แต่ในส่วนตัวผู้เพิ่น ผูกคอตายนี่ก็บ่ได้บอกหยัง
บ่เพิ่นพาแต่ไปเบิ่งโพนบักเขือเพิ่น
โอ้ไปเบิ่งโพนบักเขือ
เออ บักโพนบักเขือเพิ่นสุกโอ้ยเต็มโพนอีหลีเลยเหลืองเออเลย
ครับ โพนบักเขือน่ะหลายแฮง
เออโพนบักเขือก็หลายแฮง เออ
เอาคันถ้าเป็นเลขก็คือสิตัวใดก่อครับพ่อสาลี
โยคันแปลออกมาเป็นเลขอะคันคิดเบิ่งจังหนึ่งก็มันยังสิโอ้มันสิแต่ตัวเก่าๆแต่ว่า05แล้ว
05
เออ
05
05 กับ105เนาะครับ
เออ 105ผู้ใหญ่เพิ่นสิมัก005ได้ว่า
005มันได้ใช้อีกครับ
005นี่ว่ามัน105นั่นล่ะ
105
เออ
105 อ้าวเขียน
มันเป็นร้อยแม่นบ่มันเป็นร้อยก่อนมันยังเป็นห้านั่นนะ
105 นะ อืม เอา
คำว่าร้อยมันก็สิมีศูนย์สองตัวแม่นบ่
ครับ
มัน100แล้วก็ห้านะ
ครับ
พ่อใหญ่เลยสิตีเอา005
อันนั้นมันเป็นพันแล้วเด้พ่อใหญ่
05
เออมันเป็นพันถึงจะบ่ฮู้
1005นั่นมัน4 ตัวแล้วเด้
เออ บ่สิเอาแต่สามตัวตัดออกหนึ่ง
โอ้ตัดหนึ่งออก
ครับ
เออตัดหนึ่งออก
อ้าวครับ
ตัดหนึ่งออกสิเอา005
เอาตามพ่อใหญ่ว่าล่ะครับ
ตามพ่อใหญ่ว่าล่ะครับเนาะ
เออ เออเออ
อ้าวครับผมขอบคุณครับมีหยังอีกเพิ่มเติมอีกครับคุณพ่อ
บ่มีบ่ฝันอีหยังอีก
บ่ฝันหยังอีกเลย
เออเพราะว่ามัน ไปนอนอยู่เรือนหลังนอกก็บ่ค่อยฝันซั่น
อืม
ไปนอนอยู่4-5คืนนั่นล่ะ
005ครับ
เออ
นี่ แล้วก็เอาเงินให้100
105
105ครับ
เออ
ก็ลองเบิ่ง
อ้ายผู้ตายนั่น
ครับ
อายุเพิ่นก็ผู้เพิ่นตายน่ะก็78
อายุ78ปี
เออผู้ตาย
เขียนอายุลงนำนะครับ
เอออายุผู้ตาย 78 ปี
มาทามาอายุก็ได้เนาะ
เออ
เพิ่นเอาเงินแบ่งหยังให้คุณพ่อสาลี
ก็บ่แม่นเงินแบงก์เป็นคือเงิน เหรียญคือเงินใบเงินหยังสมกันมานั่นนะเพิ่นว่า
โอ้ครับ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 
หนึ่งเพิ่นให้105เพิ่นว่า
เงินใบเงินแบ่งเนาะ
เออ
ครับน้องอุ๋มอิ๋มอ้าวให้คุณพ่อเอาหลานไปพาไปซื้อขนมเนาะครับ
ครับ
เดี๋ยวสิมีให้ขนมมีค่าขนมให้ น้องอุ๋มอิ๋มนำ ครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับพ่อสาลีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณ
นี่ได้อครับท่านผู้ชมตัวเลขของพ่อสาลีครับงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 ครับ เลข 3 ตัวครับ 105 ครับ 105 แล้วก็มี 005นำครับ 005 เลขอายุอ้ายพ่อสาลีครับผูกคอตายอายุเพิ่น78 ปีเด้อครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับพ่อสาลีครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแต้มพารวยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ